สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถบดเจ็ดล้อยางนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นของ SAKAI นะฮะ SAKAI T2 นะครับรุ่นนิยมเลยนะฮะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีสภาพรอบคันเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเปิดเครื่องด้านบนให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูกันนิดหนึ่งด้วยนะครับว่าการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยยังโอเคดีอยู่หรือเปล่านะครับเริ่มจากสภาพยางเลยแล้วกันนะฮะใกล้มือใกล้เท้านะครับเนี่ยนะคันนี้ก็สภาพยางมาสวยเลยนะครับเนี่ยนะครับ อ่าสภาพยางมาโอเคเลยนะลายงงลายงานเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับตัวนี้นะครับยางสวยอยู่นะครับเนี่ยนะครับลายงานไม่มีเลยนะครับ เนี่ยนะ ครับยางโอเคนะครับช่วงตัวรถด้านในเนี่ยก็เรียบเนียนเลยนะครับไม่มีรอยผุอะไรเลยนะครับ เนี่ยนะสวยมากตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ SAKAI T2 นะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับ สภาพตัวรถเนี่ยโอ้โหเนียบนะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับไม่มีรอยผุเลยนะครับ อ่าดูยางด้านหลังกันบ้างนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นยางด้านหลังของเขานะครับ เนี่ยนะฮะยางสวยนะครับตัวนี้นะครับเครื่องก็โอเคนะฮะควันดงควันดำเนี่ยไม่ออกเลยนะครับอันนี้สตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับ นะฮะเครื่องโอเคนะครับ นะครับตัวรถรอบคันสภาพโอเคเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันต่อครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูด้วยนะครับเปิดเครื่องแล้วก็เดี๋ยวลองขับให้ดูไปดูกันครับ เนี่ยนะครับขึ้นมาด้านบนเนี่ยสภาพด้านบนของเขาก็โอเคเลยนะครับเนี่ยนะมีชุดสายยางนะครับชุดพ่นน้ำดูดน้ำเนี่ยครบเลยนะฮะสายน้ำครบเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะฮะภายในด้านบนสวยนะครับหลังคาก็ไม่ได้มีรอยแตกหักอะไรนะครับ นะสภาพเนียบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู เนี่ยนะครับ อ่าเครื่องยนต์ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับอ่าเครื่องยนต์หกสูบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุ หก บี จี หนึ่ง นะครับอ่าเป็นตัวซีเรียสรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันครับ นะครับซีเรียสสูงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น บี จี แล้วนะครับเป็นซีเรียสสูงนะครับ นี่นะฮะสภาพเนี้ยบมากนะฮะเครื่องยนต์สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีตัว กันรถไหลมาให้ด้วยนะครับมียางกันรถไหลมาให้นะฮะ นะครับ นี่นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสภาพเครื่องเนี่ยก็แห้งสวยดีมากๆนะฮะทำงานแน่นดีปกติด้วยนะครับ อ่าโอเค นี่นะครับสภาพเนี้ยบเลยนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ผุเลยนะครับตัวรถอ่าเดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ คร่าวๆนะฮะลองได้แค่คร่าวๆนะครับ ปึ๊บอ่าเนี่ยพอนั่งแล้ว feeling ของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันดูเบื้องต้นนะครับ นะเกียร์ก็โอเคนะครับไม่ได้แบบกระตุกหรือว่าวูบอะไรเลยนะครับเนี่ยนะ อันนี้ก็ลองเป็นเกียร์หนึ่งธรรมดาก่อนนะครับ นะ อันนี้ก็เกียร์สองนะครับก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับเบรกดีนะครับตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นเกียร์สามนะครับ นะก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองเกียร์สี่กันบ้างนะครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวรถมันพุ่ง <laughs> เห็นฮะเกียร์สี่ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเค เกียร์ครบนะครับตัวนี้เกียร์แรงดีนะครับตัวนี้นะครับเกียร์แรงนะฮะเบรกดีนะครับตัวนี้ ปึ๊บอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพด้านบนนะครับของตัวที่นั่งคนขับนะครับสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเจ้าตัว SAKAI T2 คันนี้ครับเครื่องยนต์ทำงานแน่นมากนะ นี่นะครับ นะครับนิ่มกริบเลยนะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ทำงานแน่นดีปกตินะครับอ่ะโอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถบดเจ็ดล้อยาง SAKAI T2 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็พอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอ่าก็จะมีรูปพร้อมกับวิดีโอนะครับวิดีโอตอนขับทดลองการใช้งานนะฮะวิดีโอเครื่องนะฮะวิดีโอรอบคันเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับเนี่ยนะคันนี้นะครับก็มาสวยมากๆนะครับสภาพยางสภาพเครื่องเนี่ยโอ้โหสวยเลยนะท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว SAKAI T2 คันนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ